ณัฐวรรณนะครับคุณณัฐวรรณมีปัญหาข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ
นะครับ ทราบสาเหตุไหมฮะตัวเองเจ็บเพราะอะไรอุบัติเหตุหรือเปล่าหรือว่า
คือจากการทำงานค่ะ สมัยก่อนเนี่ยจะเดินเยอะค่ะ
อืม
เดินเยอะมากแล้วก็จะใส่รองเท้าส้นสูงค่ะ
เดินเยอะ อ๋อสุภาพสตรีนะฮะ
ค่ะ
ไม่สูงไม่ได้เลย
เป็นคนตัวไม่สูงอะค่ะ ก็เลยต้องต่อเท้าขึ้นมาต่อขาขึ้นมาสักหน่อยนะคะ
อ๋ออ่า <laughs> อ่าฮะก็เป็นเพราะเรื่องของบุคลิกภาพ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วมันมาเจ็บเมื่อไหร่ฮะ
มาเจ็บเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วค่ะ คือเจ็บมากแล้วก็คือตรงเข่าจะบวม
ข้างเดียวหรือสองข้างครับ
จะเป็นหนักคือข้างขวา
เป็นข้างขวาข้างที่ถนัดหรือเปล่าฮะ
แต่เป็น ค่ะ แต่เป็นทั้งสองข้างอะค่ะ
อ่าฮะ อ๋อคือเจ็บทั้งสองข้างมันเจ็บยังไงฮะ
ค่ะ มันเจ็บข้างในลึกๆอะค่ะ เจ็บข้างในเลย แล้วก็จะ
แป๊บแป๊บ
ไม่แปรบอะค่ะ เจ็บเลย
เจ็บตลอดเวลา
ค่ะ ก็มีบางช่วงที่ พอ เราทานยาคลายกล้ามเนื้อค่ะคลายเส้นก็จะดีขึ้นมาเนาะบ้าง
คลายเส้น คลายกล้ามเนื้ออ่าฮะ
แต่ก็คือ นานก็กลับมาปวดอีก แล้วจน กระทั่งเข่าบวมอะค่ะ
ใครเป็นคนแนะนำให้ทานยาพวกนั้นฮะ
คือรู้จักกับคุณจิราภาค่ะ ก็เลยไปให้คุณจิราภานวดให้ คุณจิราภาก็เลยแนะนำบิมสีชมพูค่ะ
อืม อ๋อไม่ฮะก่อนหน้าที่จะทานยาพวกยาแก้ปวดคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อใครเป็นคนบอกฮะหรือไปหาหมอฮะ
อ๋อ ค่ะ เอาไปหาหมอค่ะ
อ๋อคุณหมอแนะนำให้ทาน
ค่ะ คุณหมอแนะนำให้ทาน แล้วก็จะแนะนำให้ทานพวกแคลเซียม ทานกลูโคซามีนซึ่ง
อืม อืม
มันก็หายไปชั่วครั้งชั่วคราวอะค่ะ
อ๋อ
คือไม่ได้หายเลย
อันนี้ก็เป็นสูตรที่คุณหมอทั่วๆไปมักจะให้ ผู้สูงวัยดูแลในเรื่องของข้อเข่าหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ก็สำหรับเวลาปวดมันมีการอักเสบหมอก็ต้องให้ยาแก้ปวดแก้อักเสบนะฮะ
ครับ
แล้วก็กลูโคซามีนนั้นก็ช่วยเสริมสร้าง กระดูกอ่อนได้นะฮะ
อืม
แต่ว่า ประเทศก็ยอมรับ
ครับ
ว่ามันช่วยได้แต่บางประเทศเขาก็ไม่ยอมรับเพราะว่า
อ่าฮะ อ๋อ
กินเทียบกับแป้งแล้วมันก็ไม่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
บางคน ทานเข้าไปแล้วมันก็ดีอยู่พักหนึ่ง
ครับ
แล้วมันก็กลับคืนมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนแคลเซียมนั้นเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะ
ครับ
อันนั้นป้องกันกระดูกบางค่ะ
อืมซึ่งก็ส่วนใหญ่จะเป็นในภาวะผู้หญิงสูงวัย
ก็เป็นแบบเนี้ยค่ะใช่ผู้หญิงที่เข้าสู่วัยทอง
อ่าฮะ
ก็จะเริ่มเป็นนะคะ
ครับอย่างของคุณณัฐวรรณเองพอเจ็บปุ๊บก็ทานยาแล้วก็ไปนวด
ค่ะ
นวดหายไหมฮะ
นวดก็หาย คือจะหายไม่ ก็เหมือนเดิมนะคะคือ
ใครนวดให้ฮะ
ก็คุณจิราภาค่ะแล้ว
ก็แสดงว่าคุณจิรภานวดไม่ดีใช่ฮะ อ๋อล้อเล่นฮะล้อเล่นฮะ
เขานวดดีค่ะแต่สุขภาพเราไม่ดีเองค่ะ
คือมันเป็นการแค่บำบัดเฉยๆนะ
ค่ะ แล้วก็มีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือนิ้วข้างซ้ายอะค่ะนิ้วโป้ง
นิ้วโป้งนิ้วล็อก
ล็อก ค่ะ ก็ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้คิดถึงเลยคือคิดถึงที่เข่ามากกว่าค่ะว่า
คือนิ้วล็อกเราก็คิดว่านิ้วล็อก
ค่ะคือไปไม่ค่ะไปฉีดยาแล้วไปฉีดยาที่โรงพยาบาลแล้ว2
ทั่วไปคงเกร็ง อ๋อ
ครั้งซึ่งหมอบอกว่า ไม่ฉีดไม่ได้อีกแล้วนะคือฉีดได้แค่2ก็คือต้องผ่าตัด
นิ้วล็อกเกิดจากอะไรครับอาจารย์ครับ
ก็เกิดจากข้อเสื่อมนั่นแหละค่ะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ที่ฉีดก็จะฉีดสเตียรอยด์ให้ ซึ่งฉีดสเตียรอยด์เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ให้ไม่เกิน2 ครั้งค่ะ
เอาละเสร็จแล้วคุณจิรภาบอกให้ลองทานดูเพราะฉันขี้เกียจนวดแล้ว
ค่ะลองทานบิม
หรือเปล่าฮะ
คงอย่างนั้นมั้งคะเห็นยืนนั่งยิ้มอยู่เลย
โอ้ล้อเล่นนะฮะก็คือแนะนำเรื่องดีๆให้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ทานสีอะไรคะ
สีชมพูค่ะ
ทานสีชมพูทานยังไงครับ
ค่ะ ทาน2 เม็ดเช้าค่ะ
2 เม็ดเชา
2 แคป้ซูลเช้าอย่าง
2 แคปซูลก่อนนอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อไม่ค่ะทานเช้า
2 เม็ดแค่นั้นเอง
2 เม็ดแค่นั้นเองค่ะ
แล้วทานอยู่กี่วันถึงรู้สึกว่า
แล้วก็ ทานมาได้สักประมาณ3 อาทิตย์อะค่ะก็รู้สึกว่าความที่เคยเจ็บเข่าเนี่ยรู้สึกมันจะหายไปสักประมาณ 80%ค่ะ
บวมแล้วฮะอาการบวม
อ๋อไม่ค่ะไม่บวมคือความที่เราเจ็บมาค่ะ ที่ปกติจะเดี๋ยวคือถ้าใช้เข่าขึ้นลงบันไดเยอะๆหรือยืนนานๆก็จะเจ็บแต่ตรงนั้นเนี่ยคือทานไปแล้วสักประมาณ3 อาทิตย์อะค่ะ
ครับ
เข่าเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเจ็บแล้วก็คือเท่ากับประมาณ 80% ที่หายอะค่ะ
เมื่อเทียบกับยาที่เรารับประทานตอนนั้น
ค่ะ
เป็นยังไงฮะ
ก็ ดีกว่าเยอะอะค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆว่าทานบิมสีสูตรสีชมพู
ค่ะ
ทำให้รู้สึกดีขึ้นคิดไปเองหรือเปล่าครับ
คงไม่คิดไปเองอะค่ะคือเพราะเป็นคนสังเกตตัวเองค่ะการทำงานของเราต้องยืนค่ะ
อืม ครับ
ต้องยืนแล้วก็คือยืนนานๆมันก็จะเจ็บแต่คือเราทานบิมสีชมพูไปแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราสบายตัวขึ้น
อืม
ชีวิตประจำวัน มีความสุขมากขึ้น
แอบสงสัยไหมฮะว่าอาจารย์พิเชษใส่อะไรลงไปหรือเปล่า
อาจารย์คงใส่แต่ของดีๆให้กับพวกเรามั้งคะ
โอ้โห ตอบอย่างนี้เอาใจกันน่าดูเลย <laughs> จริงๆครับอาจารย์พิเชษในสารที่เราใส่ลงไปอย่างที่บอกว่ามันมีทั้งมีแต่มังคุดฝรั่งบัวบกนะฮะงาดำแล้วก็ถั่วเหลือง
ครับ
ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันให้ประสิทธิภาพจนแค่ 2-3 สัปดาห์นี้รู้สึกได้เลยเหรอฮะ
ครับ คือถ้าเรา เอาแต่พืชดิบๆคือไม่มีการผ่านการสกัด
อ่ะเอามังคุดสดๆเลย
เอามากินเอางาดำมากินถั่วเหลืองมา
ถั่วเหลือง งาดำ
ผมว่ากินเท่าไหร่มันก็คงจะไม่ได้ฤทธิ์เหมือนกันตรงนี้นะครับ
อืม
สิ่งที่เราทำพืช5ตัวที่คุณต้นพูดถึงเนี่ยที่ดร.ต้นตะการพูดถึงเนี่ยนะครับ <laughs> เราทราบดีว่าต่างก็มีสารซึ่งมี อาการมีความสามารถในการทำอะไรกับ ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา
ครับ
เราก็สกัดมันออกมานะครับสกัดออกมาแล้วก็ ผสมกัน
อืม
นี่ในพวกนักวิทยาศาสตร์อย่างพวกเราเนี่ยเวลาเราผสมอะไรต่ออะไรเข้ากับอะไรนะ
ครับ
มันจะไม่ให้หวังว่า1บวก1เท่ากับ 2เราจะหวังว่า1บวก1มันจะได้มากกว่า
อ่าฮะ ครับ
2คือหมายความว่าประสิทธิภาพต้องมากกว่า2เท่า
อ่า
ใส่1 1เข้าไปมันควรจะเป็นลักษณะของการใช่
เป็น synergy ขึ้นไป
synergy
นะฮะ
เห็นไหมตั้งแต่เป็นด็อกเตอร์พูดภาษาอังกฤษเรื่อยๆมี synergy กัน
ผมก็ฟังมาจากอาจารย์เนี่ยแหละฮะ
<laughs> มีการเสริมประสิทธิภาพกันนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น1บวก1อาจจะเป็น4เป็น5 เป็น6หรือก็แล้วแต่นะครับศาสตร์ตรงนี้ไม่มีเขียนไว้หรอก
อืม ครับ
ไม่มีไว้เขียนไว้หรอกมันก็เกิดขึ้นจากการลองทำไปทำมาแต่ว่าการทดลองที่โดยไม่มีประสบการณ์เนี่ยเราคงลองกันตายนะกว่าจะได้เรื่องแต่จากการที่เราอยู่ในห้องปฏิบัติการในห้องแลบเนี่ย30
อ่า
ปีนะ 30 ปีตัวผมเองเนี่ยผมสกัดพืชเนี่ยอย่างน้อย300ต้น
ครับ โอ
นะฮะ
้
แล้วแต่ละต้นที่ออกมาเรารู้ว่าฤทธิ์อะไรสารอะไรแล้วเราก็ศึกษาเกี่ยวกับมัน
ครับ
นะครับว่ามันมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ความรู้ตรงนี้จากพืช5ตัวเนี่ย สกัดเอาสารซึ่งมันมีคุณสมบัติในการทำอะไรกับภูมิคุ้มกัน
อืม
ออกมาแล้วก็ผสมกันลักษณะที่เรียกว่า synergism เสริมประสิทธิภาพกัน มันมี5ตัวใช่ไหมคุณต้น
ครับ
มันผสมกัน5ครั้งถูกไหมครับ
อืม
มันก็เพิ่ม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 ในสุดเราก็จะได้ประสิทธิภาพ ของสารซึ่งไปทำอะไรกับภูมิคุ้มกันของเราที่สูงกว่า
อืม
ปกติหลายเท่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปกินพืชสดๆก็กินเยอะ
อ่าฮะ ครับ
นะเพราะว่า กินบางตัวมันอาจจะเพิ่มบางตัวที่อยู่ในพืชเดียวกันมันอาจจะไปลด
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้สิ่งที่มีประสิทธิภาพโดยใช้ พืชเพียงเล็กน้อยสารสกัดเพียงเล็กน้อย
คือผมจะเสริมที่อาจารย์พิเชษฐ์เรียนด้วยว่าจากแค่ผลไม้5ชนิดนะครับนำส่วนผสมของมันมาเนี่ยแต่สัดส่วนที่มันแตกต่างกันมันก็เลยออกมาเป็นสูตรที่แตกต่างกันด้วยถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ด้วยวิธีการสกัดที่แตกต่างกันเราก็ได้ ฤทธิ์ของสิ่งที่เราได้
อืม
ต่อที่ไปทำกับเม็ดเลือดขาวลักษณะแตกต่างกันด้วย
ครับ
แล้วจากความรู้ตรงนี้แหละเราก็ปรับของเราไปเรื่อยๆ
อืม
ในที่สุดเราก็ได้สูตรที่แตกต่างกันไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวลักษณะแตกต่างกัน
ครับ
เพื่อไปปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราที่มีระดับผิดปกติของภูมิคุ้มกันนะฮะก็คือไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ไปสร้างให้ผู้บริโภคเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงด้วยตัวเขาเอง
อืม อ่าฮะ ถูกต้อง
นะฮะด้วยตัวเขาเอง
ครับอย่างกรณีของคุณณัฐวรรณนี่คือพอทานหายเจ็บแล้ว
ครับ
นะฮะ
ก็ไม่ต้องคือ
ให้หยุด เปลี่ยนสีชมพูมาเป็นสีเขียว
ในขณะนี้นะครับประการแรกทีเดียว สูตรสีชมพูเนี่ยบนทีวีเนี่ยบนจอทีวีจะเห็นว่า ผมเขียนไว้ว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นเนื่องจากการลดลงของ TNF alpha interleukin 6 หรือ interleukin 6 นะครับแล้วก็ interleukin 17 ทั้ง 3 สารเนี่ยก็คือสารที่โจมตีเนื้อเยื่อเราเองทำลายเนื้อเยื่อเราเองนะครับจนทำให้เกิดอาการอักเสบนะครับเมื่อเราลดลงมาอาการอักเสบมันก็จะลดลงมาด้วย
อืม ครับ ครับ
แล้วเราก็ชัดๆนะฮะนี่คือผลการวัดของคนที่กิน4แคปซูลต่อวันเป็นเวลา15วันนะครับแล้วเราก็พบว่ามี TNF alpha ลดลง
อืม
ชัดมาก จนเกือบจะเหลือศูนย์ด้วยซ้ำเห็นไหมฮะอันแรกนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ TN แล้วก็ 17 ต่างก็ลดลงไปนะเป็น3ตัวที่ลดลงไปเพราะฉะนั้น จะไม่แปลกใจเลยที่อาการอักเสบลดลงไปอย่างรวดเร็วมากๆนะครับอันนี้คือผลจาก15วันบางคนเนี่ย
ครับ อืม
วันที่2วันที่3เขาก็รู้สึกแล้ว
ครับ
แต่แน่นอนเวลากินแค่2เม็ดต่อวันมันก็จะไปรู้สึกเอาอาทิตย์ที่3อาทิตย์ที่4นะครับแต่ถ้า4เม็ดต่อวันเนี่ย ผลอย่างเงี้ย
ครับ
ทุกคนจะรู้สึกนะฮะ
อืม
ยกเว้นคนคนนั้นมีอาการที่มันเพี้ยนไปจากสิ่งที่เราเข้าใจนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้ ถามว่าเมื่ออาการปวดมันหายลงนะฮะจากการที่มีอาการอักเสบลดลง
ครับ
นะครับจากการลดลงของสาร3ตัวเนี้ยแล้วทำไมต่อมาเนี่ย เวลาเราหยุดใช้ซึ่งผมจะบอกว่าบ่อยๆว่าใช้ไปแล้วอาการดีขึ้นให้หยุดใช้ใช้ให้น้อยลงเอ๊ะแล้วทำไมมันไม่กลับมาปวดใหม่นะครับ
อ่าฮะ
ก็สาเหตุก็เป็นว่าพืช5ตัวหรือสารสกัด5สารที่ได้จากพืชแต่แล้วเอาออกมาเนี่ยเราสกัดออกมาแล้วเราก็รู้ว่าไอสารสกัดทั้ง5เนี่ยมีคุณสมบัติในการสร้าง
อืม
คอลลาเจน
อื
สร้างคอลลาเจน
ม
cartilage หรือ กระดูกอ่อน
กระดูกอ่อน
ก็คือคอลลาเจนชนิดที่2นะคอลลาเจนมีอยู่10กว่าตัวนะครับ
อ่าฮะ ครับ
คอลลาเจน1ถึง2 1ถึง3ก็เป็นคอลลาเจนที่ทำให้ผิวหน้าของคุณต้นสวยงามมากอยู่ขนาดนี้นะส่วนคอลลาเจนตัวที่2นะฮะก็คือ
ผิวหน้า อ่าฮะ ครับ
cartilage ก็คือกระดูกอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นกระดูกอ่อนมีการสร้างขึ้น
ก็คือกระดูกอ่อน
จากการที่มันเสื่อมสลายไปเพราะฉะนั้นเมื่อมันสร้างขึ้น
อืม
เรากระดูกมันก็ไม่ขัดกันนะครับ
มันก็ไม่กระทบกัน
มันก็ไม่กระทบกันนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่แปลกใจเลยที่ว่าคนกำลังเข้าไปเตรียมเข้าไปผ่าเข่า
ทำไมถึงดีขึ้น
เอ๊ะ ทำไมถึงระยะเวลาสั้นมากแล้วก็หายปวด
อืม
พอหยุดกินหรือกินน้อยลงก็ไม่เห็นต้องไปผ่าเข่าอีกนะฮะ
อ๋อ
ก็สาเหตุก็เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะกินต่อไปแต่เขากินปริมาณน้อยลงนะครับ
ครับ
แล้วเราก็มักจะแนะนำว่าให้กินตัวสีเขียวด้วยนะฮะ
อืม
ตัวสีเขียวแทนตัวสีเขียวก็เหมือนกันนะฮะทั้ง5พืชก็มีความสามารถในการสร้างมวลกระดูกเหมือนกันนะครับด้วยเหตุนี้ครับก็ถึงจะไม่ปวดขึ้น
ครับ อืม
ยกเว้นนะฮะยกเว้นว่าเรากลับไป โหม นะฮะจนกระทั่ง
อ๋อใช้งานหนัก
ใช้งานหนักเกินความสามารถในร่างกายของเราที่จะทนต่อสภาพนั้นได้เราก็จะกลับมาใหม่แน่นอนนะครับ
ครับเอาละครับขอบพระคุณทั้งสองท่านมากครับขอบคุณ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ